โอ้ โอ้โห ดูพี่น้องดู เอามามาโอ้ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ ช่องนนท์นาวิน Channel หรือว่าช่อง pranprichannel นะครับก็มีโอกาส เดินทางมาที่ค่ายทหารพรานกรมที่ ยี่สิบหก ปักธงชัยนะครับก็มาชมการสาธิตยุทธวิธีหน่วยเคลื่อนที่เร็วนะครับในอดีตนั้นชคหนึ่งสามค่ายปักธงชัยก็มีหน่วยเคลื่อนที่เร็วนะครับหน่วยเขาเรียกว่า หน่วยเขาเรียกมอเตอร์คอร์สนะครับแต่ตอนหลังมาก็ไม่มีนะครับ แต่ว่าในการเวลาต่อมากรมทหารพรานที่ ยี่สิบหก เขาก็ได้มีหน่วยเคลื่อนที่เร็วหรือว่าหน่วยมอเตอร์ครอสขึ้นมานะครับก็อยากจะถามความเป็นมาความเป็นไปว่า หน่วยนี้มันมีที่มามีที่ไปเป็นอย่างไรขอถามครับ
อ่าหน่วยนี้เมื่อก่อนนะครับตั้งแต่รุ่นพี่ๆป๋านะครับ
ครับ ครับ
ตั้งแต่สถานการณ์ภาคใต้ช่วงนั้นจะเป็น
ครับ
อ่า นักรบค่ายป่านะครับเป็นทหารค่ายป่าโชว์ยุทธวิธีแล้วอ่าโชว์
ครับ
stunt ที่เรียกว่าผาดโผนนะครับจะมีข้ามเครื่องกีดขวาง ข้ามไฟนะครับข้ามไฟข้ามรถยนต์
ครับ
แล้วก็ขยับมาจนมีทีมงานมอเตอร์คอร์ส นะครับมีทีมแข่ง
ครับ
ทีมแข่งขันทั้งมอเตอร์คอร์สมีทั้ง enduro โดยที่มีสนามของเราเอง นะครับก็ตอนนี้ก็เป็นที่เดียวของ ในประเทศไทยก็ว่าได้ที่จัดจัด enduro การแข่งขันภายในค่ายนะครับของค่ายปักธงชัยจัดมาสองครั้งเลยครับ
อ๋อ
แล้วครั้งที่สามนี่จะเกิดขึ้นวันที่ยี่สิบสี่กันยายนนี้ครับ
อ๋อที่ไหนครับเนี่ย
ที่ปักธงชัยครับค่ายปักธงชัยเราดีครับที่นี่เลยครับครับ แข่งแข่งสนาม
อ่าขอขออ่าวันที่ชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ วันที่นะครับจากการแข่งขันอ่า บุรพาพานสองหกค่ายปักธงชัยครั้งที่สามครับวันที่ยี่สิบสี่กันยา ปีนี้ครับ
ครับ
จะถึงนี่ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับจะถึงนี้เดี๋ยวขอเชิญนะครับอ่า เอฟ ซี ของพี่แล้วก็
ครับ
พี่น้องที่ได้ ชมกันก็มาร่วมสนุกสนานแข่งขันกันได้ครับทางคลิปรับรองสนุกครับ
ครับ ครับทีนี้ความคาดหวังของหน่วยเคลื่อนที่เร็วของกรมทหารพรานที่ ยี่สิบหก เนี่ยความคาดหวังเนี่ยมันคาดหวังในลักษณะไหนครับ
คาดหวังคือคาดเบื้องต้นนี่คาดหวังคือการป้องปราม
ครับ
ภายภายแนวแนวชายแดนที่เราใช้จริงของทุกวันนี้ทุกกองร้อยจะมีรถมอเตอร์ไซค์ลาดตระเวน
ครับ
นะครับคือการป้องปรามก็ได้ส่วนส่วนหนึ่งแล้วความคาดหวังคืออยากสานต่อจากรุ่นพี่ๆป๋าตั้งแต่ทหารพรานนะครับยุคสอง สองสี่
ครับ
นะครับตั้งแต่กรมยี่สิบสี่มาสานต่อมาให้ยังอยู่กับเราเหมือนเดิมค่ายปักธงชัย
อ๋อ
และทีมแข่งก็จะพัฒนาฝีมือแล้วก็ อ่าเริ่มไปชิงถ้วยรางวัลแบบที่เห็นอยู่ข้างหน้าครับที่รางวัลที่เดินสายแข่งมานะครับหลายหลากหลายรางวัลนะครับก็มีทีมแข่งของเราอยู่
ครับ อ๋อ ครับ
ครับก็จะสานต่อให้ดีที่สุดนะครับไม่เสียชื่อค่ายปักธงชัยเรานะครับ
อ๋อครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ให้ความรู้กับพี่น้อง เอฟ ซี ช่อง pranprichannel หรือว่านนท์นาวิน Channel นะครับซึ่งเท่าที่ดูวันนี้นะครับก็มีการสาธิต ทางยุทธวิธีโดยใช้รถมอเตอร์ไซค์นะครับหน่วยเคลื่อนที่เร็วเนี่ยประกอบอาวุธเนาะ
ครับ
นะครับก็ยิงปืนโอ้โหเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลย
แล้วที่ขาดไม่ได้เลยคือสปอนเซอร์นี่ครับ
ครับ
พี่ๆที่มาจากชลบุรีและระยองนี่ครับจะมีครูพี่วิโรจน์พี่ทรายครับพี่ทรายครูครูหรือว่าครูทรายครับมาด้วยใจทรายภาษีเป็นคนที่
อ๋อครับ อ๋อ ครับครับ
support ทีมงานบุรพาพานสองหกตั้งแต่ปีหกสิบที่ผ่านมาครับ
ครับ
ระยะหกปีนี่ครับพี่ๆเขาสนับสนุนมาตลอดอย่างเช่นรถก็มอบมาให้แข่ง
ครับ
มอบให้ฝึกครับรถที่ให้มา
โอ
ทำการแข่งการฝึก
้สุดยอดสุดยอด
ครับ คือตอนนี้สปอนเซอร์เข้าเข้ามาครับ
ครับครับ
สปอนเซอร์หลักเลยที่ดูแลมันเกินไม่ใช่สปอนเซอร์ผู้สนับสนุนหลักเลยของเราเลยครับ
ครับ โอ้สุดยอดครับก็ขอบคุณมาก
ครับ
นะครับพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องประชาชนที่อยู่แนวแนวหลังหรือว่าส่วนหลังเขาจะได้รู้เรื่องราวความเป็นมาเป็นไปนะครับขอบคุณ น้องๆทหารพรานกรมที่ยี่สิบหกค่ายปักธงชัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับครับ